สวัสดีค่ะ มีโอกาส ที่ดีมากเลยในวันนี้ด้วยความตั้งใจ เพราะว่าสนใจมานานหลายปีแล้วค่ะ ก่อนที่ช่วงโควิด ที่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย เป็นของพระธรรมทูตที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ หรือว่าในแถบยุโรปที่ดิฉันอาศัยอยู่นี้ ก็จะมี การประชุมกันอยู่เนืองๆ และโดยส่วนมากก็จะได้ไปสังเกตการณ์เข้าร่วมฟัง หรือว่า สังเกตการณ์ถึง วิธีการประชุมอย่างเช่นก็ของสทย ก็คือเป็นสหภาพพระธรรมทูตไทยใน ทวีปยุโรป ก็หลายครั้งอยู่ค่ะ แล้วเขาจะมีการจัดประชุมทุกๆปี พอต่อมาก็เคยได้ยินว่าทางฝ่ายของธรรมยุต ก็จะมีการประชุม กันด้วยนะคะ แต่ว่า ได้แยกออกไปต่างหาก แล้วก็จะ ในลักษณะที่สลับเปลี่ยนกันก็จะเหมือนกับของที่ สหภาพพระธรรมทูตไทยในยุโรปเนี่ยค่ะ ตอนนู้นล่าสุดที่ได้ยินก็คือว่ามีการประชุมกันที่ประเทศอังกฤษ และพอต่อมาก็ได้ยินว่าจะมีการประชุมกันอีกนะคะ แต่พอมาเจอสถานการณ์โควิดก็เลยเลิกล้มไป ซึ่งมาในวันนี้ 2 วันด้วยกัน วันที่ 4 และวันที่ 5 เจ้าภาพ ที่จัดการประชุมสามัญประจำปี ครั้งที่ 9 นะคะ ของฝ่ายธรรมยุตก็คือที่วัดธรรมนิวาสที่เมือง Eschweiler ประเทศเยอรมันณที่นี้นะคะ